พี่บอสพี่มีอะไรให้ดู
ไหนวะ
ปุ้ง
<laughs> กดไรเดอร์
กดเลยเนี่ย
เออ
ไปเว้ยพี่บุกฆ่าซอมบี้
<laughs> โหดใช่ไหม
ไปเว้ย
โคตรโหดเลย เฮ้ยแล้วตัว R สีลุงคืออะไร เฮ้ยมีหวดกันด้วยเว้ย
คือมันย่อมาจากโอเว้ยพี่
ฮะ
มันย่อมาจากของโอ
เออ
รู้ไหมทำไม
ทำไมฮะ
R5 R5
ทุย
ดีเหมียว ไอหอกมาแทน วันหนึ่งเรียกว่าสองวันหนึ่งเรียกว่าสอง
ปสองเรียกปสามดู
อยู่
ขณะนี้เกิดไฟไหม้กลางป่าฮะช่วยมารับ คนบ้านะฮะ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ครับ
มาแล้วมาแล้ว
ทราบแล้วเปลี่ยน
เสียงมาครับเสียงมา
เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ
ทราบแล้วเปลี่ยนเสียงมาแล้ว
ไหนวะ
เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ
เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยบวก
เสียง เนี่ยแหละเนี่ยตีเนี่ย
บวกด้วยบวกด้วย เออบวก เอ้าตายเลยไม่ทันบวกเลย
เก็บฮะเก็บต่อไปฮะ
เก็บศพ เฮ้ยอะไรร้องเฮ้ยมาอีก
มันเป็นงานศิลปะ
มาอีกแล้วฮะมาอีกแล้ว
แล้วเฮ้ย แทงแม่ง แทงแม่ง ตายไว้ อย่า
ไป
สับแล้วเปลี่ยนฮะ
อยู่เลยกู
ครับพี่ผมขอผู้หญิงหน่อยพี่
สับแล้วเปลี่ยน
ไปแล้วพี่เข้าบ้านก่อนแล้วเจอกันใคร
แล้วเปลี่ยน
ขอให้แทง
ขโมยใครขโมย
ขอให้แทงคนป่าแม่งแทงกูแสดงเลย พามาดูของแปลกไว้นะไงเห็นมั้ย อย่าไป
มากันยกตระกูลเลยอะ
กลัวดิแทงแม่งแทงแม่ง แทงแม่ง
มึงไปไหน
แทงแม่ง ผู้หญิงด้วยเสร็จกูแน่นอนคืนนี้
โดนกับดักดิโดนกับดักนั่นแหละ
โดนแทงไว้แทงไว้
โดนปะ โดนกับดักปะนั่นแหละโดนกับ
ตายไหม
อุ้ย
ดักแล้วพี่ นี่พี่พศมาดูมันโดนกับดักแล้วพี่
ไหนฮะ
พดวิ่งหนีก่อนมาแล้วพี่
เอาลีโอไปย่างมันทำไมอะ
อ้าว
ไปแล้วกูได้แล้วหนึ่งศพ
โอ้ย่างมัน ดูท่าตายดิ ตาย
เฮ้ยเอามันมาแล้วเว้ยโอ้ยตัวใหญ่ด้วย
เร็วๆพี่พศหนี
เร็วๆตัวใหญ่ด้วยเชียว
เดี๋ยวใช่
กูแดงเถือกเลยกู
เอาศพไปฌาปนกิจ
ทำไมทำไมทำไม
เอาศพไปฌาปนกิจ
โอ้ยเดี๋ยวจอเทาเลยวะ
พดอุ้มใครมาด้วยพี่
เฮ้ย
พศรอเพื่อนมาฝาก
คืนนี้เรามีคนนอนด้วยแล้ว เผาแม่ง
พี่อย่าพึ่งขอไอ้นี่ก่อนหั่นไอ้นี่มันก่อนแป๊บนึง จะไปกลัวทำไม
นี่ไง Handmade Axe เนี่ย ใช้โลบกับสติ๊ก
มาแล้วแหละ
จะไปเอาโลบที่ไหนวะ
อย่าไปกลัวเอ้ยตัวหาแล้วเนี่ย บอสมันมาแล้วพี่ยืนทำอะไรอยู่ บอสมันมาบ้านแล้ว
เฮ้ย บอสมาเฮ้ยบวกเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเลือดเท้าอีกแล้วกูโอ้ยนี่มันหัวหน้าเผ่านี่หว่า
อุ้ยมาเยอะพี่แกมาเยอะ
แกมาเยอะ
กูเข้าบ้านไป
จะตามวิ่งจะตามวิ่ง
ไอ้เข้าบ้านเข้าบ้านไอ้เบนเปิดประตูดิ
ผมไม่ได้ล็อกประตูพี่ พี่พศเดินชิวเลยนะพี่
พี่พศมีเชือกไหมครับ
เชือกยังไม่มีว่ะมีแต่ผ้าตอนนี้
พี่ออกจะปา molotov เข้าไปแล้วรอแป๊บ
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิไปเบน
ดีน้ำดิ
เดี๋ยวใจเย็น
นำดิ เอ็งมีกงมีเกาะกลัวอะไร
ไปดิ
เออเร็วๆไฟแช็กกูร้อนมือ
<laughs>
จุดเออจุดเออ
ไปพี่ไปตามมาพี่ตามมาตามมาเอ้ยตามมาเอ้ยตามมาเอ้ยพี่
ไปเออลุยลุย อย่าถอยดิอย่าถอยไป
ไปดิ
เออ แกว่งดาบด้วยเออแกว่งดาบด้วย
นำไปดิ
ขนอะไรไม่รู้
เออไปเออ
ยืนเป่าไฟ ไป คุณผู้ชมครับ วันนี้เรากำลัง
ครับ
สำรวจถ้ำ ที่มีข่าวลือว่ามีวิญญาณ สิงสถิตอยู่ นะไม่ยอมไปเกิด
อะไรอยู่ข้างหน้าไม่รู้พี่
วิญญาณ ป้าขายกล้วยแขก
พี่พศพี่ <laughs>
แกหลงเข้ามาขายในถ้ำแล้วหาทางออกไม่เจอ
พี่พศครับ
เสียชีวิตตาย ครับ เราให้คุณเบน นำทางไปพิสูจน์หาวิญญาณ
เสียงหลอน
ไม่ลืมไหม
พี่พศพี่
พี่พศครับ
ครับ
ครับเชือก
ผมต้องการหน่วยกล้าตายไปกับผม
ไอ้เบนเองเอาไอ้เนี้ยไปในถ้ำเองถือไปถ้าเองเจออะไรเองก็เอาไอ้เนี้ยโยนใส่มัน
อ๋อแล้วมันก็จะไล่ฆ่าผมเยอะพี่ โยนคืนให้พี่ไปดีกว่า
เอากลับไปย่างที่ฐานไป
ขาดเชือกเอ้ยขาด
พดหลังพี่พดหลังหลังพี่พดหลัง
เฮ้ยอะไรวะ ไอ้มาแล้ว
มันลุกขึ้นมามันลุกขึ้นมา
เดี๋ยว
สร้างกับดักอะไรเต็มหน้าบ้านเลยวะเนี่ย
บอกแล้วอย่าเปรี้ยวกับพี่
โอ้ยแล้วนะพี่พศ
นะ
<laughs>
ฟันเก็บฟันเก็บแขนด้วย
เอาต้นไม้เสร็จแล้วพี่พศ
ไป go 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 go
อร่อยนะพี่
โกโก้
ไอ้แต่ปะโกโก้ทุย โอ้ยหอบแดกเดี๋ยวครับเบรกแป๊บ
เจอแสงสว่างแล้ว
โพสผมขึ้นมาบ้านต้นไม้ผมแล้วขึ้นมาไหมพี่
แหมเอ้าเฮ้ยวูบเฮ้ย
นี่
ฮะ
เฮ้ยวูบ
ผมพี่พศเรื่องกับดัก
ไอ้เดี๋ยวติดกับดักช่วยกูด้วย โอ้ยจอเทาเลยกูหอบแดกเลยเดี๋ยวก่อน
ไปพี่โอ๊ตวิ่งกลับบ้านก่อนพี่เดี๋ยวเสิร์ฟยาให้หนึ่งที่
ทำไงวะ ไงวะ
พี่พศครับผมอยู่บนบ้าน
แอป
มันช่างเหงาเปลี่ยวหัวใจ
ไหนวะไอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของแผนที่ <laughs> มันอยู่บนต้นไม้
เนี่ยพี่มาดูดิเนี่ยบ้านต้นไม้ผมอะ
ไหนวะ ขอกินต้นไม้ก่อน เฮ้ยมันมืดแล้วนะเว้ยมันจะไปถึงเหรอนะ
เนี่ย พศมาบ้านผมนี่
ไหน
ติดตามผมมาให้พศตามแสงสว่างผม
น้ำก็หมดอาหารก็หมดว่ะเดี๋ยวก่อน
ไงโจ้ไปแล้วเนี่ยิ
ก นต้นไม้ก่อน
ไงโจ้บ้าน
โจ้เองขึ้นไปดิ
ปลอดภัยพี่หายห่วง เนี่ยบ้านนี่สบาย
หายเลยอ่ะพี่หายเลยอ่ะชีวิตอ่ะหายเลยพี่
หายแน่มึง
ไอ้โจ้พี่ไอ้โจ้มันเตรียมแทงพี่อะพี่พศ
ไอ้โจ้เรียกวิ่งแดงๆอยู่
มาพี่พศ
เอ้ยแล้ว
เนี่ย
ผีมันขึ้นมาได้ปะผีมันขึ้นมาได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ ไม่มีตู้เย็นเหรอบ้านนี้
ไม่มีพี่ขาดแคลนสร้างเสร็จแล้วผม
ไม่มี ไอ้โอ้มียาเสิร์ฟด้วยมาขอบคุณนะ
หมายถึงยังไงเนี่ย
ไอ้นั่นน่ะที่มันถืออะคบเพลิงอะ
ว้ารสชาติ
ผ้าผสมกับไม้
กระทิงแดงนี่หว่ากระทิงแดงกูกิน
เพิ่งควักออกจากตูดเมื่อกี้เองพี่
ตุ้ย ไอ้โจ้งจะเผาบ้านเหรอเฮ้ย
มันกดยังไงโจ้มันกดใช้ยังไง
ไอ้ โจ้
กด L ค้าง
อ๋อมันใช้ได้นานไหมโจ้
ไม่รู้อ่ะไม่เคยใช้
เฮ้ยพี่พศ
ไม่นานเท่าไหร่
พี่จะไปกับผมไหม
นะฮะ
พี่จะไปข้างล่างกับผมไหม
เดี๋ยวก่อน
มันดับได้ปะ
มากูก็มี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยปาลงไปข้างล่างมาพวกเรา
ไอ้มีนกไว้เดี๋ยวเอานกย่างก่อน
พรุ่งนี้
เฮ้ยพี่ลงไปข้างล่างไหม
เดี๋ยวก่อน
โพสเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปถ้ำอีกทีนึงพี่
น้ำจะหมดว่ะขอกินน้ำแป๊บ ฮะ
โพสไปข้างล่างกับผมมา
จัดไปฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปผจญภัยกันดีกว่าพี่
ใครมีอะไรกินได้บ้างวะ ไอ้นี่ snack กินได้ปะเติมเลือดได้ปะ snack
ได้พี่กิน
ได้นะ
เติมเลือด
กรอบ เพราะมันได้นิดเดียวเองอะ
อ่ะพี่นี่อันนี้เติมได้แน่นอนพี่
ไหนวะ อะไรวะนะ
โตไปหนึ่งทีดิเฮ้ย
ยาเหรอ
น้ำหมักปลาเชง
จริง
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตก
เฮ้ยทำไมไม่ทำใครทำบ้าน
ไอ้อะไรวะ ไอ้หูลั่นเลยเดี๋ยวบ้าน
เอ้ยบ้านพัง
โอ้โห
โอ้โห
กู บ้าน
ไอ้โจ้งพังบ้านทำไม
ไอ้โจ้
แล้วเกิดระเบิดวะ
บ้าน
แค่เล่น
กูบ้าน
ทั้งหมดแล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้ทำ
เฮ้ยเน่ไป
เฮ้ย
กำลังให้น้ำหมักปลาเชงเลย
ไอ้โจ้ระเบิดบ้านให้วิ่งวิ่งวิ่ง
ผมไม่มีระเบิด
ไอ้โจ้
ระเบิดหมดแล้วไม่มี
บ้านกู
กำลังให้
ผมไม่มีระเบิด
ใครก็ระเบิดบ้าน
ผมมีแค่
พี่โพ
น้ำหมักปลาเชงไว้
ไฟ
สประเด็นคือบ้านผมไงพี่เอ้ยตบหนึ่งที
เมื่อกี้ ได้ยินเพลงปะ
เฮ้ยเสียงใครแห่ๆวะเฮ้ยทางนี้ก็มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแบ็คโดดลงมาสวยแล้วกู
ไหนไหนไปช่วย
ไอ้โจไอ้โจ
อุ้ยพี่
ไอ้โจช่วยกูด้วย
เฮ้ยพี่พศมาหาเร็วผมไปอยู่ผมไปอยู่
เฮ้ยเฮ้ยหอบแดกหอบแดกแล้วเร็ว
เฮ้ยแย่แย่
บวกมัน
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
บวกมันดิบวกมันดิบวกมันดิ
โคตรเปรี้ยวเลย
มีอาวุธเอาไปใช้ถือให้แล้วกันพี่
ไม่ใช่
เออ ทุบไฟ
เออไฟไหม้ผม
เอ้ยโอ้เอ้ยเน่โดนล้อไฟโอ้ไฟ
ใช่
โจโจลงน้ำโจโจลงน้ำโจ
ไหม้
ไอ้เจ้าแล้ว
โจวิ่งลงน้ำ
หายดับแล้ว
โจ้บอกวิ่งไกล
พอดพี่พอด หันมาข้างหลังพี่
ไหนวะ อะไรวะ
ไปฆ่าปลา
พี่พศเร็ว
<laughs> ฆ่าเบียมฆ่าทั้งเรื่องเลย
พี่พศ เร็วพี่ผมกลัวผี
กูวิ่งแล้ว ไป
มาพี่เบนผมเปิดเอง
ไปเปิดไปก่อนเลย
ไปหาป้าขายทุเรียนก่อนเข้าไป
มาตามมาทุกคน
ไปพี่เข้าไปด้วยแล้ว
ยังไม่เจอวิญญาณป้าเลยหา
เนี่ยพี่พก
กล้วยแขกพี่
วิญญาณป้าขายกล้วยแขก
อุปกรณ์บูชายันมาด้วยอ้าวอุปกรณ์หายไปไหนวะเนี่ย
มาพี่พศเร็วๆมาโอ้ตามผมมา
กู
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
โอ้ยมาแล้วครับมันมาแล้วครับพี่พร้อมพอยังพี่
โอ้ยเดี๋ยวฮะ
อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม2
เดี๋ยวฮะ
จานเนเดี๋ยวครับจานเนโอ้
นาฬิกา
จานเน
โห
12 นาฬิกาครับ12 นาฬิกา12 นาฬิกา ไฟดับ
คุณผู้ชมครับ
จานเนครับจานเน
ไฟดับ
ตอนนี้
ครับหลบครับปาไฟแล้วครับโอ้โห
อ่ะดิ
ตัวอะไรวะน่ะ เอ้ยไม่มีใครถือดาบเลเซอร์เลยวะ
ผมเองอ่ะ
อุ้ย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 
ยำครับยำ
จำใส่มะนาวด้วยใส่พริกด้วยใส่พริก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายหมดนะตายหมดนะ
ใส่พริก
ไม่มีแฟนทำไมไม่
เดี๋ยวก่อน
ข้างหน้ามีข้างหน้า
ปา
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ โหดจังวะฮะ โหดจังวะ กูจะมาหาวิญญาณป้างมาทำไม
ไหนวะ
ขัดขวางการหาก่อน
แล้วคนถือไฟไปไหนแล้วอ่ะไอ้นี่ไม่ถือไฟเหรอ
แอะ เฮ้ยไอเบนเดี๋ยวพาคนนี้ไปด้วยเดี๋ยวพาเพื่อนไปด้วยมันสลบอยู่
มาตามมา ตามมาตามมา
อ่ะที่บูชายันพี่
เดี๋ยวเอาไปบูชายันข้างใน
มันมีด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีทางแยกว่ะ
อุ้ยกล่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยทางแยกว่ะ
นี่มันแยกว่ะ
เดี๋ยวขอทุบกล่องก่อนพี่
เอาไงดี
ทุบกล่องทุบกล่อง
เฮ้ยสามว่ะพี่พศ โอ้ทางนี้
ตรงไหนฮะ
โอ้กล่อง
จิ้มจิ้มกล่อง
พี่พศทางนี้พี่พศตามผม
ปะเชง
ไหนฮะ
มาตามผมมาทุกคน
ตามไป
โอ้โห
แน่ใจเหรอเนี่ย
ไม่เอ้ยตายก็ตายหมู่วะ
โอ้ยทำไม
ผลมันซาก
เดี๋ยว
โอ้ยเน่
คนนี่หว่า
นะฮะคุณผู้ชมครับ
เดมตายด้วย
เชือกฮะเชือกเต็มไหมฮะ
ช่างมัน เราโหด
โอ้ยเดี๋ยวอะไรเต็มวะเนี่ย
เงินเต็มเลยพี่
เก็บฮะ เก็บฮะ เอ้ยมีหมวกล็อกแมนด้วยว่ะ แล้วกูจะแบกไอ้นี่มาไหมวะเนี่ยมึงลงไป <laughs> แบกอยู่ตั้งนานสับแม่งเลย
เอ้ย ไหนพวกพี่อ่ะเร็วๆผมกลัว
อืม
ยังไงหมด
ไฟดับไฟดับไฟดับ
โอ้ยอะไรกระพริบอยู่ตรงนู้นอะ
ไหนฮะ
จัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบ
มันอาจจะเป็นหิ่งห้อยนะฮะ
กูนี่แหละมา
ลบเด้
เฮ้ย
อุ้ยพี่เบ๊หายอุ้ย
ขว้างเป็น
น้ำเนี่ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
น้ำไม่มีอ่ะ
แฟนหลุดมือทำไงได้
เฮ้ยนี่มันแท่นอะไรวะเนี่ยหินยอกหินย้อย
อุ้ยเฮ้ยมาตามมา
ตามไปตามไปเฮ้ยรวมกันตายหมู่ไปเร็ว
ต่อ เฮ้ยเดี๋ยวใครได้ถือไฟมาข้างๆผมเลย
เออ
พี่พศใช้ไฟดีกว่า
ไปพี่ถือไป แช็คไป
มาเดี๋ยวเอาไฟมาอยากถือไฟมากจุดไม่ได้
มาตามผมมา จุดได้
เดี๋ยวก่อน stop ก่อน
พศ
stop ก่อน
พี่เลือกไอ้เนี่ยพี่พศเลือกไอ้แท่งเนี่ย
อ่ะ ผ้าอะไร บอกชื่อไม้หน่อยไม้อะไร
พี่เลือก
stick ป่ะ
ไม้ stick พี่ stick ธรรมดา
stick นะ
ใช่แล้วก็มาหนึ่งอันแล้วก็ผ้าหนึ่งอัน
แล้วก็ ผ้าหนึ่งอัน
กด เห็นไหมขึ้นนะพี่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ขึ้นเฟือง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย stick หนึ่งอัน
แล้วก็ไม้อีกหนึ่งอัน
stick
แล้วก็ผ้า
stick หนึ่งอันแล้วก็โค้ดหนึ่งอันถูกป่ะ
ใช่ ใช่ไหม
มันไม่เป็นเฟืองมันเป็นอะไรวะ burning upgrade stick คืออะไรวะ
แล้วพี่มีแล้ว
อ๋อ
พี่เห็นล่างกว่า
เออมีอยู่แล้วนี่หว่า
เออก็มีแล้วนี่
เออ
ก็งั้นพี่เอามาเลยผมถือหอกเอง
เออ นี่
มาพี่พศนำไปเลย
ไปให้กูนำเดียวนะ
โอนำไป
ให้กูนำเหรอ
เฮ้ยออกมาเดี๋ยวผมนำเอง
อะไรวะเนี่ย
ไปเช็คนำก็ได้วะ
ตะเกียงใครทำตะเกียงหล่น
เฮ้ยเดี๋ยว พี่พศ
แอป
ตรงนี้มันมีทางลงอ่ะพี่ลงไหม
เฮ้ยนี่มันหัวกะโหลกอะไรวะติดไฟด้วยตีได้ตี
อ้าวเฮ้ยเล่นได้ว่ะ
ผมพี่พศ
เฮ้ยอะไรวะ
พี่
ใครเล่นอะไรวะ
โอ้ย
ใครร้องวะ
ผมนี่แหละโอ้ย
ไอ้โจ้ไปทำอะไรตรงนั้นโจ้
ก็มันไปแล้วพี่
เอาละเอาโจ้หลุดนะ
พี่พศหยุดพี่
ฮะ
อย่าแกว่งไม้นะพี่อย่าแกว่งไม้ทางผมนะ
โอเค
พี่แกว่งมาผมส่งกลับ
พี่ครับมาดูนี่ดิพี่
ไหนฮะ
นะ
มีทางลงอีกอ่ะ
พี่เบนเฮ้ยมาผมนำเอง
ไปดิ รออะไรล่ะลุย
เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ
มันต้องใช้ไอ้นั่นอ่ะอะไรนะ
อะไรวะเนี่ยตะขอโรยตัวเหรอ
ยังไงลงไปแล้วเนี่ย
ไอเดมลงไปไงวะอ๋อกด E ลง
มา
ไป
เฮ้ยใครมีไฟอ่ะนำดิใครมีไฟนำ
ไปครับ
มานี่เอาไฟ
เลย
มันถือ
ดับ
ไฟดับอ่ะพี่ใช้ไฟพี่
ไฟไม่ได้ไงใครมีไฟหย่อนลงไปหน่อยเร็ว
เดี๋ยวมันดับมันดับจุดไม่ได้
พี่เอาไม้อันเดิมพี่เอาไม้อันเดิมแปะ เอาไม้อันเดิมมาใส่ผ้าอีกอันหนึ่ง
อ๋อไม้เดินมาใส่ผ้าใช่ไหม
เนพี่จะหย่อนแฟลงไปแล้วระวัง
อ่า
โอเค
หัวนะ
โอเคหยัดเลย
เอา กาแฟสองข้างบนดีกว่าพี่
พี่ลึก ให้เป็นน้ำ
แฟแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันคอมไบไม่ได้วะ
ไม่ได้ดิ คิดว่า
มันคอมไบไม่ได้เกิดอะไรขึ้นวะ
พี่เบนงั้นพี่นำไปเลยพี่เบน เร็ว
เป็นนำ
เบนนำไปดิ
โอเคได้แล้วคอมไบ เอ้าไม่ติด คอมไบไม่ติด
นั่นไงพี่มาผมโชว์เลยนะ
ไปเลย
ไปละมาทุกคนตามผมมา
ไปดินี่ ไปเป็นตามดิ
เออ
รถ
มาไม่ต้องกลัวอะไรแล้วพี่
ไป
มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ
เข้ามาขนาดนี้แล้วมึงยังจะกลัวอีกเหรอ
เนกด shift เลยเนกด shift ไปเลยเนกด shift กด shift
ผมไม่เชื่อพี่เบน
กด shift ลงยาวเลยไหลเลยเนี่ยเอาพี่ลงเปิดฉากเลยเดี๋ยวมาตามมา
มึงคิด
แล้วลงมาแล้วพี่ลงมาแล้วกด
ลง
shift ลงมาแล้ว พี่กลัว
ไอ้ข้างบนอย่าตดไอ้ข้างบนอย่าตดนะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเฮ้ยพี่ลงมาถึงจะครึ่งทางยังไม่มีใครลงตามมาเลย
ผมลงอยู่
ใครเขาสไลด์ลงไปวะน่ะ
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
แช็ค
กดชิปลงไปเร็วๆเลยไปเร็ว
ไปพี่พศนำไปเลยพี่
โอ้โหข้างล่างศพเต็มเลยว่ะ
พี่ไม่มีเทีย
อุ้ย
ขาเขอเต็มไปหมดเลยว่ะ
โอ้โหพี่ปู
น่าเก็บไปย่างจริง ผมนี่น้ำลายไหลเลย
เก็บ
เดี๋ยวก่อน
พี่เดินเที่ยวกินทุกอย่างนะพี่
เดี๋ยว
อะ
ขอคอมไบแป๊บข้องใจไอ้ไม้ไฟทำไมไม่ติด
หาไม่มีเชือกอ่ะ
สติ๊ก
แตงหมดแล้วนะ
โค้ด
พี่ต้องเอา stick อันเก่าอ่ะพี่แล้วไปหย่อนเอาไป craft อีกทีหนึ่งอ่ะ
พี่เบนแฟร์ทำไงพี่เบน
อ๋อ
แฟนไม่ได้ทำมัน drop จาก
เฮ้ยเบนมันขึ้นคอมไบว่ะแต่มันคลิกไม่ได้
ตึก ที่ขวาพี่
คลิกขวาที่เฟืองมันคลิกไม่ได้คืออะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามีไฟ แป๊บหนึ่งพี่
ไม่ทราบอ่ะพี่
อ๋อได้แล้วโอเค
ข้างหน้ามีไฟข้างหน้ามีไฟ
ไปดิเน่
แม่
โอมาดูดิโอเห็นไหมไฟอ่ะ
เห็นเปิดไฟสิ
ใครจะเอาไฟ อ๋อนี่
มามีผ้าอยู่มีผ้าอยู่
มาตามจานมา
โอ้โห โกดังเก็บของ
กำลังเก็บของ
เชดโดใครขนมาวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครมั่งเล่นกันรู้วะ
เฮ้ยใครร้องวะเฮ้ย
เฮ้ยได้ไหมมีเต็มเลยได้ไหมได้ไหมได้ไหม เฮ้ยดูได้ไหมดิ
โอ้โหน้องน้ำ
เฮ้ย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 
พี่เบนได้ไหม
มีหนัง
ไหน
AV ด้วยเป็นม้วนเลย
พี่เบนดูได้ไหม
โอ้ยเก็บ ครับเก็บ
เก็บดิครับเห็นอ่ะ
เฮ้ยม้วนนี้ ROE เร็วเร็ว
พี่พศคุ้มป่ะ เฮ้ยพี่พศเราเก็บของคุ้มพี่
โอ้ยมีกระบี่ก็มาพี่
ไปกูได้ของ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยขวาน
มียาปีก็มี
เฮ้ยเดี๋ยวได้ขวานเหล็กว่ะ
เฮ้ยมีปืนลูกซองด้วยเฮ้ย
เฮ้ย พี่เบนดูขวานผม พี่เบนดูขวานผมดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออว่ะนี่ไง
เฮ้ยคุ้มว่ะ
ขวานสมัยใหม่เว้ย modern axe มา
เฮ้ยคุ้มว่ะพี่พศคุ้มว่ะพี่ลงมาเนี่ย
ผมตอนลงและตอนขึ้น
แล้วตอนคืนเฮ้ยเชือกอะเชือกเก็บได้ยังเชือกเต็มแล้วว่ะ
พี่ใครยังไม่มีไดนาไมต์ยัด
เชือก ยัดเลยพี่ได้ไหมอ่ะเต็มเลยเอามาให้เต็มเลย
เต็มตัวเลยพี่ เก็บได้5 ลูกเองอ่ะ
เออพี่เอามา
แม่
คิดว่าเราควรขึ้นกลับบ้านนะพี่ เมื่อเราได้ของเราควรกลับบ้านเนี่ย
เราคนไม่รีบครับเราตายเป็นตายแล้วลงมาขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย กลัวที่ไหนได้ขวานแล้วเดี๋ยวจามให้หัวแบะเลย
ปลา
โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยไดนาไมต์ เก็บไม่ได้สักแท่งเลยอ่ะเฮ้ยพี่เก็บไม่ได้สักแท่งเลย
เก็บเลยพี่ เต็มแล้วพี่แสดงว่าพี่มีเต็มแล้ว
อ๋อได้อยู่โอเคปะ
เฮ้ปะ เรากลับบ้านดีกว่าเราโลภแล้ว
เออกลับบ้านเถอะพี่เชื่อโอ
ไม่เอาลังติดไปด้วยเอาลังไปด้วย
เราอิ่มแล้วพี่พศ เอาไปทำไมล่ะ เอาละเราอิ่มแล้วพี่เราอิ่มแล้ว
เออ ขึ้น กี้รอนลงสักไวไอเบนเดี๋ยวเองรอทีหลังไอเบนเองรอขึ้นทีหลังปิดท้ายขบวน
โอ้ตอนนี้ นี่
ผมยกให้พี่เลยพี่สุดท้ายขบวน
พี่จะบอกว่ามีตัวหนึ่งมันดึงเราตกเชือกได้
เออ
ทำไมว่าตอนขึ้นเนี่ยให้ผมนำเลย
แต่ทางออกจำได้เหรอเนี่ย
จำได้
วิ่งไปมั่วๆเดี๋ยวก็เจอ
แต่หมดทุกทางอ่ะ
เฮ้ยมันมีตัวไหนไต่เชือกได้ปะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ดูตรงไอ้โจ้ไว้ก็ได้ในทางออกอะ
ไอ้โจ้มันอยู่แค่ข้างบนหัวเราเอง จะถึงแล้วเนี่ย เลี้ยวออกไปก็เจอไอ้โจ้แล้วอ่ะ
แนะนำดิ
อุ้ยไต่เชือกมันใช้ stamina โคตรเยอะเลยหมดตลอดเลย
ตามมาจ้ะ ตามมาครับผม
ถึงทางออกครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งยังไต่ไม่ถึง
หนีพ้นเร็วหนีพ้น
สวยแล้วกู
กดชิปค้างพี่กดชิปค้าง
<laughs> ช่วยเดี๋ยวขอพักหายใจก่อน
เฮ้ย พี่พศเมื่อไหร่เราขาดไดนาไมต์อ่ะเรามาที่นี่ดีกว่าวะ
ไหน
ไปเนี่ยไป
เนี่ยเรา
เฮ้ยมันเอาขวานที่เก็บมาเมื่อกี้พันผ้าจุดไฟได้ป่าวะ
ตาม จะไปจุดทำไมล่ะพี่
ได้พี่ได้
ได้เดี๋ยวดิรอก่อน เดี๋ยวเทสก่อน
ทางไหนวะ
เฮ้ยได้ว่ะ
ในทางนี้
เชดโด
ในทางนี้
ไหน
นี่
ในข้างหลัง
ไอเบนเองดูพี่นี่
พี่ยังขวานไม่หมด
เน่
เฮ้ยขวานพ่นไฟขวานพ่นไฟ
มึงเจอขวานฟ้าหน้าดำแน่
ไอโอขวานพ่นไฟ ไอโอขวานพ่นไฟ
ก่อน
ในไปทางนี้เน
เดี๋ยวจะทำแบบพี่พศบ้าง
เออ ไอ้โจ้มึงยืนทำอะไรในโจ้อู้นะเนี่ย
จามให้กระเด็นเลย
เราบอกกูไม่อยู่กูออกมานานแล้ว
ออกมานานแล้ว
โจ้มึงไปยืนแทงก้อนหินทำไมวะโจ้ลาก่อยไม่น่าเลย
ไปพวกเรา
ไปพี่ไปออกทางนี้
ไปไหนทางไหน
ไป
เน่ทำที่คนหนีไฟอ่ะ
ไปทางนั้นเลย
มาตามมา
ไปทางนั้นเลย
เออ
คนตามข้าพเจ้าอ่ะ
ครับผม ต้องย่อเดี๋ยวตรงนี้เอาย่
ซ้ายมือนี้ป่ะทางออกไอเนทางออกซ้ายมือนี่เน
อ
ไหนวะ
นี่
มา
แน่นะ
ไปแล้ว
แน่สิ
ไปแล้วจับตีแตกแล้ว
กูไปด้วย
ไปดิโอไป
โอ้โหดะขวานใครแทงหน้าร้อนแรงมาก
เปิดทางให้อยู่โอ ขวานพี่โพส
โอ้ข้างนอกมืดแล้ว
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ข้างมืดว่ะเอาไงดีวะ
โอ้ยเดี๋ยว
กลัวอะไรครับเราก็มีขวานจามครับพี่
จุดไฟก่อน แสดงว่าขวานไม่สบาย
เราเหอะมันจาม
ขวานจาม